โอ้ยมาแล้ว อ่าอาริกาโตะชูชิโตชิโชนี่ฮาวอ่ะ โอ้โห headshot งามๆเลยเมื่อกี้ ไซมอน คุณไซมอนโอ้โห พลงพลงแถวบ้านเรียกพลง อย่าเตือบตก เออโอ้เพื่อนมันไล่มา สวัสดีครับมากันนะฮะกับ Domination นะครับผมกับวัยรุ่น พี เก้าสิบ นะครับ เพิ่งได้มาวันนี้เลยนะฮะ อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังเอ่ย บึ้มไหมบึ้มไหม บึ้มไหมบึ้มไหมโอ้โห โอ้โห บ้านช่องห้องพังครับบอกเลย โอ้โหพี่ขออนุญาต โอ้โหสลักช็อต ไหนวะ จุด A จุด A จุด A เอ้ยเอ้ยเอาตกใจตกใจ โอ้ยมาแล้ว อ่าอาริกาโตะชูชิโตชิโชนี่ฮาวอ่ะ อย่าอย่าเป็นวัยรุ่น อย่าเป็นวัยต้องมากินคนนะจ๊ะ นี่ หน้าต่างก็มาหน้าต่างก็มา เรียบร้อยไซมอน เพื่อนเรามาเองเพื่อน สบายตัว แบบนี้สบายตัว ไซมอนโอ๊กซิมแซมสันโอ๊ก มาปะเนี่ยมาปะเนี่ยมาปะเนี่ย มาถึงเวลาต้องลงไปแล้ว เอ้าทำไมมันไม่ตีลังกาวะ โอ้โห headshot งามๆเลยเมื่อกี้ เอ้า ไซมอน คุณไซมอน โอ้โห โอ้ยลูกพี่เก้าสิบ โอ้โห buckshot โอ้โหหน้าไหม้เลยกู เออเจอพีเก้าจุนนะพีเก้าจุน กูมากี่คนนะเปล่า โอเคข้างบนนะเพื่อนเรานะ โอ้โอ้ยปืนนี้ โอ้ปืนนี้มันช่างเล้าใจเสียจริงๆ เอส ซี ดับเบิลยู นะฮะ โอ้ยอะไรมันขนาดนั้นวะน่ะ เอ้า <laughs> โอ้ย เออเป็นรีซอร์สเว้ย เอาซีโดนเยอะเลยเว้ย เอาตันเหรอเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ แตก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  เอา ขออนุญาตดูอ้าวไม่ทันแล้ว ว่าจะดู challenge ซะหน่อย ว่านาทีนี้ถึงไหนแล้ว เออสวยเพื่อนสวย ไปไม่ได้หรอกฮะมันดัก โอ้ไม่น่าเลย เอ้ยตกใจหมดเลย เชี่ยทีมกูนี่หว่า <laughs> โอ้โหบ้านแม่งพังหมดเลย พลงพลงบ้านเรียกพลงเฮ้ยอย่าเตือบตก เอ้าโอ้โหอยู่ข้างใน โอ้ยเอาจากไหนวะเอ้ามีซ้อน นึกว่ามีตัวเดียว เออโอ้เพื่อนมันไล่มาเพื่อนกวดมาเลย โอ้โห โอ้โหตีลังกาโชว์ไปรอบนึง <laughs>